มาดูเก่งต่อมา เรื่องของเจดีย์ทองของพระทศพลพระนามว่ากัสสปะหน้าที่115อันนี้เราก็จะแปลถึงแค่คาถาพอ แกอ่านยาก โคตรยากเรียกว่าโคตรยากยากที่สุดของ แกอ่านทั้งหมดเลย เรื่องแห่งเจดีย์ทอง ของพระทศพลพระนามว่ากัสสปะอันข้าพเจ้าจะกล่าว สถานพระสัตดาจระมาโนทรงเที่ยวไปอยู่จาริกังสู่ที่จาริก อรพะทรงปรารภสุวรรณเจติยังซึ่งเจดีย์อันเป็นวิการแห่งทอง กัสสปะทัสสะพระสะของพระทศพลพระนามว่ากัสสปะกเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่า ปูชาละเหดังนี้เป็นต้น หิตรงนี้เขาไม่มีถ้ามีก็ เขาถ้าเกิดก็ออกมาแล้วมีแล้วก็แปลด้วยหิ นัยกาโดยพิสดารตถาคตว่าพระตถาคต นิคิมิตวาเสด็จออกไปแล้วสาวัตถิโตจากเมืองสาวัตถี คัจฉโตเสด็จไปอยู่พาราณสีสู่เมืองชื่อว่าพาราณสีอนุปเพนะ โดยลำดับ แล้วก็สัมปาปุนิทรงถึงพร้อมแล้ว คือเสด็จถึงพร้อมแล้วเทวัฏฐานัง อะไร เสด็จถึงพร้อมแล้วเทวัฏฐานังแปลว่าอะไร ซึ่งเทวสถาน ก็คือศาลเจ้าอ่ะซึ่งเทวสถาน อัญญตรังแห่งใดแห่งหนึ่ง เสร็จกันลืมแปลวิสนะแปลกิยาขยายไปแล้ว คือแปลข้าชั้นโตเสร็จแล้วเสด็จไปอยู่สู่เมืองพาราณสีโดยลำดับแล้วก็มาแปลวิสนะซ่อนตัวนี้ไว้หนึ่งตัว มหาภิกขุสังฆปริวาโรนี่ผู้มีหมู่แห่งภิกษุใหญ่เป็นบริวาร แล้วค่อยแปลสัมปาปุนิทรงเสด็จถึงพร้อมแล้ว เทวฐานังซึ่งเทวสถานก็คือศาลเจ้านั่นแหละแห่งใดแห่งหนึ่ง สมีเปในที่ใกล้ โตทยคามสะแห่งโตทยคามก็คือหมู่บ้านชื่อโตทยะแห่งโตทยคาม อันตรามเคในระหว่างแห่งหนทาง สุกโต ก็คือพระตถาคตนั่นแหละเปลี่ยนชื่อใหม่ สุกโตว่าพระสุคตเจ้า นิสินโนประทับนั่งแล้วตัตระโยกเทวฐานนี้เข้ามา ใกล้เทวสถานนั้น เปสตวาทรงส่งไปแล้วธรรม ภัณฑาคาริกัง ซึ่งภิกษุผู้เป็นธรรมภัณฑาคาริกคือส่งไปแล้วซึ่งภิกษุผู้เป็นธรรมภัณฑาคาริก แล้วก็ปโกสาเปสิ ปโกสาเปสิอันนี้เป็นเหตุกัดหนุนปุกลังเข้ามายังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วพระมนังซึ่งพราหมณ์กรนโตไอ้กรนตังผู้กระทำอยู่ กสิกรรมังซึ่งกสิกรรมอวิทุเรในที่อันไม่ไกล โสพราหมณว่าพราหมณ์นั้นอาคันตวามาแล้วอนะพิวันติตวะ ไม่อภิวาทแล้วหรือไม่ไหวแล้วตถาคตังซึ่งพระตถาคต แล้วก็วัทิตวาไหวแล้วตังเอวะเทวฐานัง ซึ่งเทวสถานนั้นนั่นเที่ยวแล้วก็ถาสิได้ยืนอยู่แล้วหรือจะแปลเป็นสมานะก็ได้ได้ยืนว่าอยู่แล้วซึ่งเทวสถานนั้นนั่นเที่ยว สุกโตปิแม้นว่าพระสุคตอาหะตรัสแล้วอิติว่า พระมณะดูก่อนพราหมณ์ตะวังดูจากมัญญสิอวเธอย่อมมัญญสิย่อมสำคัญ อิมังประเทศสังซึ่งประเทศนี้กินติ อย่างไร กินติให้แปลว่าอย่างไรได้เลย เมื่อก่อนนี้ก็จะมีแปลว่าย่อมสำคัญซึ่งประเทศนั้นว่าอะไร ดังนี้คือแบ่งเป็นกิงกับอิติ แต่ตอนหลังก็ค่อยเป็นกินติ ให้ถือว่า เป็นตัวขยายหรือคือยาเป็นศัพท์นิบาตไปเลย ฉะนั้นเวลาสะพานกินติตัวเนี้ยให้สะพานเป็นกินติศัพท์เป็นปุจฉนถะไป ย่อมสำคัญซึ่งประเทศนี้ กินติมันต้องมีว่า กิ้ง อย่างไร อิติดังนี้ พระมโนรพราหมณ์อาหะ กราบทูลแล้วอิติว่าโพโคตมะข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อาหารว่าข้าพระองค์วันทามิย่อมไหว้ จินตนะจินตะเนนะใส่มาเป็นตัวปฏิด้วย ความคิดว่า ก็อีทัง ฐานังอันว่าที่นี้โยกอีทังมา หรือเทวฐานังก็ได้ถ้ายกนี้ก็อีทัง ฐานัง อ่านว่าที่นี้ นี่อากตะเจตยฐานังเป็นที่แห่งเจดีย์เป็นที่ แห่งเจดีย์อันมาแล้ว ประเวณียาตามประเพณีอัมหากังของข้าพระองค์ทั้งหลาย แล้วก็ใส่โหติคุมภาคย่อมเป็นประธานคืออีทังฐานังโหติคุมภาคอากตะเจดียฐานังเป็นวิติกตาอันว่าที่นี้เป็นที่แห่งเจดีย์อันมาแล้วตามประเพณีของข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมเป็นดังนี้ และดังนี้มีสองเรื่องดังนี้ จบดังนี้อีกดังนี้หนึ่งดังนี้ สถานพระสัตดาไม่ใช่ขออภัยอยู่ข้างล่างนี่สุกโต ตัวประธานมันซ่อนอยู่ข้างล่างสุกโตว่าพระสุคต ตั้งพระมนังยังพราหมณ์นั้นสัมปหังเสสิ ให้ล่าเริงแล้วด้วยดี ว่า ฉะนั้นสัมปหังเสสิตัวนี้เป็นเหตุกันนะ ยังพราหมณ์นั้นให้ล่าเริงแล้วด้วยดี ว่า พระมณะดูก่อนพราหมณ์แปลรับนะก่อนและประธานคือสาธุ สาธุคือประธานอันว่ากรรมดีหรือว่าความดี แต่ยาอันท่าน วัฏันเตนะผู้ไหวอยู่อิมังฐานังซึ่งที่นี้กระตังกระทำแล้ว คือสาธุวุตกรรมะในกระตังกระตังกิจบทกรรมวาจก อันว่าความดีหรือว่ากรรมดีอันท่านผู้ว่าอยู่ซึ่งที่นี้กระทำแล้วดังนี้ ฉะนั้นสัมปหังเสสิตัวนี้เป็นเหตุกันนะครับถ้าออกมาระวัง ภิกขุราภิกษุหลายสุราฟังแล้วตามวจนังซึ่งคำนั้น แล้วก็สังสยังยังความสงสัย อันนี้เป็นเหตุขัดเช่นกันสัญชเนสุอันนี้ก็ลงเนปัจจัย แต่ว่ามันลงกับชนะธาตุในความเกิดนี่ชนะธาตุถือว่าเป็นธาตุที่แข็ง ลงแล้วปัจจัยที่เรานะจะไม่ทีฆะต้นธาตุ จะไม่มีทีฆะอยู่ตามปกติชเนสิก็ให้เกิดแล้วชเนโตให้เกิดอยู่ไม่มีการทีฆะเด็ดขาด แต่ว่าเป็นเหตุกัดอ่านว่าภิกษุหลายฟังแล้วซึ่งคำนั้นยังความสงสัยว่าเอาความสงสัยเปิดเข้าไปก่อน พระกวานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระมนัง ยกมาเป็นตัวการิกรรมะยังพราหมณ์ พระมนังยังพราหมณ์สัมปหังเสสิให้ร่าเริงแล้วด้วยดีเอวังอย่างนี้ เกนะนุโขกรณีนะด้วยเหตุอะไรหนอแรแล้วก็อิติค่อย จบดังนี้ สัญชเนสุงให้เกิดพร้อมแล้ว ฉะนั้นก็ต้องระวังสัมปหังเสสิ เป็น เหตุกัตตุวาจกภควาเป็นตัวประธาน สัญชเนสุงก็เป็นเหตุกัตตุวาจกภิกขุข้างบนเป็นตัวประธาน ตัวกาลิตกรรมะของสัญชเนสุงก็คือสังสยังตัวเนี้ยแปลก่อนเป็นตัวปอิติด้วย ยังความสงสัยว่าจบดังนี้ให้เกิดพร้อมแล้ว ส่วนข้างในตัวกาลิตกรรมะยกพระมนังขึ้นมาช่วยเขาไม่ได้ใส่ไว้ อันว่าพระผู้มีพระเจ้ายังพราหมณ์ให้ละเริงแล้วด้วยดีอย่างนี้ฉะนั้นใส่ตัวกาลิตกรรมะมาเอง ท่านสังเกตไว้เหตุกัดและเหตุกัด ตะโตอันนี้ใช้ในของสัตมีพัฒน์ในลำดับนั้น ตถาคตว่าพระตถาคต วัตวาตรัสแล้ว คติการะสุตตันตังซึ่งคติการะสูตร มัชฌิมนิกายเยในมัชฌิมนิกายอันนี้แยกเป็นสังต้องแยกให้ออกด้วยสังสยังกับอปะ นี่ ตุ้งนี่ ทรงตรัสแล้วซึ่งกติการสูตรในมัชฌิมนิกายเพื่ออันนำไปปราดอปปาสลิกเพื่ออันนำไปปราดสังสยังซึ่งความสงสัย เตสังภิกขุนางของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น สังสยังนี่คือความสงสัยเป็นศัพท์นามกิจนะครับแห่งที่ข้ากมันต้องเป็นภาวะที่สัมพันธะด้วยก็คือชนานังที่ยกมาภาวะที่สัมพันธะในสังสยัง ต่อมา นิมมินิตวะทรงเนรมิตแล้ว กัสสปะทัสสะปรสะโยชนุเพทังกนกะเจติยัง จะ ตรงนี้ ซึ่งเจดีย์อันเป็นวิการแห่งทอง อันสูง โดยโยชน์ หรือเติมหนึ่งมาก็ได้อันสูงโดยโยชน์ หนึ่งของพระทศพลพระนามว่ากัสสปะด้วย ซึ่งเจดีย์อันเป็นวิการแห่งทองอันสูงโดยโยชน์ของทศพลพระนามว่ากัสสปะด้วย แล้วก็อปรัง กนกะเจติยังอาจจะตรงนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งเจดีย์อันเป็นวิการแห่งทองอื่นอีกด้วย อากาเสในอากาศ อิทานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งฤทธิ์ เปลวต่อมา อันนี้แหละมีแปลได้สองอย่าง เพราะจะแปลว่าแสดงแล้วซึ่งมหาชนมัน ไม่ได้ ฉะนั้นมันมีแปลได้สองอย่างคือ ทัศน์ตัวนี้ ก็คือทิศธาตุ อาจจะแปลงอาจจะเรียกว่าอะไรแปลง ทิศะเป็นทัศะ แล้วลงในปัจจัยของ เหตุกัตตุวจกแต่ว่ามาลงกับทิศธาตุมันก็ในปัจจัยประจำหมวดธาตุของมันอยู่แล้วมันก็อาจจะเป็นกัดได้แต่ว่า อาจจะแปลว่ายังมหาชนให้ เห็นแล้วนี่คือวิธีการแปล อย่างแรก หรือไม่เช่นนั้นก็แปล ทัศเสตบาไปว่า แสดงแล้วเหมือนเดิม แต่มหาชนะศาสตร์ตัวนี้ ต้องไปหาวิพัฒน์เอา ให้แปลว่า แก่ มหาชน ที่เราอาจจะมีชื่อเรียกสัมพันธ์ว่า ทุติยา สามีสัมพันธะ ไม่ใช่ดิ <laughs> ทุติยาสัมปทานะขอไป เนี่ย แสดงแล้วแก่มหาชนพอแสดงแล้วซึ่งมหาชนไม่ได้ คือนเรมิตเสร็จแล้วก็ทัศวาแสดงแล้วมหาชนแก่มหาชนหรือยังมหาชนให้เห็นแล้ว แต่ว่าแสดงแล้วแก่มหาชนแล้วกัน มันจะได้ทัศวาถ้าลงในเพราะว่า ถ้าแปลงทิสะปัญทัสสะเนี่ยคือคำว่าแสดงเนี่ยโดยมากปัจจัยประจำหมวดธาตุเขาว่ามันคือเนนยปัจจัย ที่เทเสสิแสดงแล้วเนี่ยถ้าเสสิแสดงแล้วเนี่ยฉะนั้น ลงเนยังไงก็ต้องเป็นกัดเหมือนเดิมแหละฉะนั้นแปลว่าแสดงแล้วแก่มหาชน แล้วก็วัตวา ตรัสแล้วอิติว่าพระมณะ ดูก่อนพราหมณ์ บูชาอันว่าการบูชาแล้วก็ใส่ ปุคลานังมา เพราะว่าวิเศษณะ คือบูชาละหานังเนี่ยมันเป็นฉัตถีวิพัฒน์ ก็โยกนามที่เป็นฉัตถีพัฒน์เพื่อหักเข้าในบูชา อันว่าการบูชาปุคลานังฉัตถีพัฒน์แปลว่าซึ่งบุคคลทั้งหลาย บูชาละหานังผู้ควรเพื่อบูชาเอวังวิธานังผู้มีอย่างนี้ ยุตตะตราวะ เป็นการบูชาควรแล้วกว่า แล้วก็ใส่โหติเข้ามาคุมผ้าโหติประธานคือบูชาเป็นนิกาโหติย่อมเป็น อิติดังนี้อีกครั้งหนึ่งว่าการบูชาซึ่งบุคคลทั้งหลาย คือปุคลานังเป็นจติกรรมะในตัวประธานว่าการบูชาซึ่งบุคคลทั้งหลายผู้ควรเพื่ออันบูชาผู้มีอย่างนี้เป็นการบูชาควรแล้วกว่าโหติย่อมเป็นดังนี้ แล้วก็ ประกาศเสตวาทรงประกาศแล้วอันนี้ก็โยก ปุคเลเข้ามา เพราะว่าเขาวางวิสนะคือปูชาและเหไว้ ซึ่งเป็นทุยายพัฒน์ ปุงลิงภูจนะ ทรงประกาศแล้วซึ่งบุคคลทั้งหลายปูชาละเหผู้ควรเพื่อบูชาจัตตาโรสีพุทธาธิเกมีพระเจ้าเป็นต้น ทัสสิตะนเยนะเอวะตามใน อันพระองค์ตัดไว้อันตามใน อันพระองค์แสดงไว้แล้วนั่นเที่ยว มหาปรินิพพานสุเตในมหาปริพานสูตร บอกว่ากริยาระหว่างตัวต่อมามันอยู่ไหนเนี่ย นี่ ปริ ทีเปตวาทรง กำหนด แสดงแล้วมีปริอยู่หน้าแปลว่ากำหนดได้ทรงกำหนดแสดงแล้ว ตีนี้เจตยานิซึ่งเจดีย์ทั้งหลายสามอิติคือเห็นไหมอิติคือเป็นตัวเปิดทุยพัฒน์ข้างในทุยพัฒน์ข้างในนี้ไม่มีที่เข้าเลยเพราะว่าทุยพัฒน์ต้องเข้ากับกริยา เวลาสัมพันธ์ทุยวิพัฒน์สามตัวเนี้ยให้สรุปในอิติ ทรงกำหนดแสดงแล้วซึ่งเจดีย์ทั้งหลายสามคือ ซึ่งเจดีย์ ซึ่งสรีระเจดีย์ ซึ่ง อุทิศเจดีย์ทับศัพท์ไปเลยซึ่งบริโภคเจดีย์ พอจบก็อิติไม่ต้องออกดังนี้เพราะว่าคือถ้าแปลคือแล้วดังนี้ก็ไม่มีแล้ว แล้วก็แปลวิเศษโตเลยโดย วิเศษ แล้วก็ทาสิได้ตัดแล้วอิมาคาถาซึ่งคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่า คาถานี้จะเจออีกทีหนึ่งในประโยคสี่ในแปลมงคลแต่อันนี้เราแปลไปก่อน มีแค่ประโยคเดียวเท่านั้นปุญญัง ปุญญังต้องแปลเป็นตัวแรก คือเป็นตัวประธาน นี่ คุณยังแปลก่อนเป็นตัวประธาน ปุญญังอันว่า บุญ ของใคร นี่ ใส่ปุคคลสะเข้ามาหนึ่งตัว ปุญญังอันว่าบุญปุคคลสะของบุคคล บูชยโตผู้บูชาอยู่ อันนี้ปูชธาตุลงระยะปัจจัยของกัตตุวาจกก็เป็นปูชยะ ลงอันตะปัจจัยก็เป็นปูชยันตะ และปัจจัยอย่าง ภัคควัน ตุหรือภวันตะที่เป็นจตุสีจทีวัตคือภัคควะโต แปลงนัตตะ แปลงนตุแปลงนัตตะกับสะเป็นโต ฉะนั้นตัวนี้ตัวปัจจัยตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ อันตะที่เป็นแจกอย่างภัคควันตุหรือภวันตะเรียบร้อยแล้วฉะนั้นเป็นชติวิภัตติออกคำว่าอยู่ด้วย อนุบุญของบุคคลผู้บูชาอยู่บูชาและเห ต้องยกตัวนามเข้ามาเพราะมันเป็นตัวมันเองเป็นคุณนาม ปุคเล อ่านว่าบุญของบุคคลผู้บูชาอยู่ซึ่งบุคคลทั้งหลาย ผู้ควรเพื่อบูชา พุทเท ยะทิจะ ยะทิ ทำไมข้างล่าง อันนี้เป็น ยะทิกับจะนะครับ เอา พุทเทจะก่อน พุทเท จะ คือ ซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วย ยะทิ สาวเกจะ คือ ซึ่งพระสาวกทั้งหลายด้วย ฉะนั้นเรามีคืออยู่สองคืออันนี้ มีคืออยู่สองคือ คือ แล้วก็ซึ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยแล้วก็ยะทิแปลว่าหรือว่า หรือว่า แล้วก็ คือ ซึ่ง ก็ไม่คือ แล้วก็มีควบด้วยจักสองตัว อีกครั้งหนึ่งอันว่าบุญของบุคคลผู้บูชาอยู่ซึ่งบุคคลทั้งหลายผู้ควรเพื่อบูชา คือซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยหรือว่าคือซึ่งพระสาวกทั้งหลายด้วย แล้วก็วิสนะต่อมาของปุคเรนี่ปปัญจสมติกันเต ผู้มีธรรมเป็นเหตุเนิ่นช้าปปัญจแปลว่าผู้มีธรรมเป็นเหตุเนิ่นช้า อันก้าวล่วงแล้ว ด้วยดีแล้วก็ ตับปัจจัยนี่ไงสมกรรมธาตุ ลงตับปัจจัยแปลงตะเป็นนตะและวิสุทธาตุ ใช่ก็คือมันเป็น ตัวนี้เป็นอะไรเป็นสังบทหน้า ใช่ไหม สัง บทหน้า กับ อติ กับกรรมธาตุตาปัจจัย เห็นไหมที่นี่เป็นมะ แล้วก็ซ้อนกอไก่ไปตะ ถ้ามีมะบริสุทธิ์แปลงตะเป็นอตะบริสุทธิ์ธาตุฉะนั้นตัวนี้แปลว่าแล้ว ก้าวล่วงพร้อมแล้วหรือก้าวล่วงแล้วด้วยดีผู้มีธรรมส่วนปัญจแปลว่า ทำเป็นเหตุเนิ่นช้าผู้มีธรรมเป็นเหตุเนิ่นช้าอันก้าวล่วงแล้ว ด้วยดีแล้วก็ตินะตัวนี้ก็ตัดปัจจัยอีกโสกะปริทเว ผู้มีความโศกและความร่ำไรอันข้ามไปแล้วข้ามไปแล้วข้าม ไปแล้ว เสร็จแล้วก็ อีกตัวนี้ก็ยังเป็นวิสนะของปวารสะอีกปูเจโตผู้บูชาอยู่ แล้วก็เตก็ยกข้างหน้ามาอีกครั้งหนึ่งเตตัวนี้เราอาจจะเป็นคำรวมๆก็ได้ ปูชา ละหะปุคเล อย่างนี้เลย ผู้บูชาอยู่ซึ่งบุคคลผู้ควรเพื่อบูชาทั้งหลายเหล่านั้น ตาทิเสผู้เช่นนั้น นิพุเตผู้ดับแล้วหรือผู้ดับกิเลสแล้วอกุตโตพเยผู้มีภัยแต่ที่ไหนหาไม่ได้ เสร็จแล้วแปลวิเศษณะหมดแล้วก็ค่อยแปลตัวอนะพีตกตาคือ เกนจิ เกนจิตัวนี้ในแก้อัด ถ้าใครไม่รู้แก้อัดเนี่ยนี่ ก็บอกว่าปีศัพท์พึงสัมพันธ์เข้าในบทนี้ว่าเกนจิ ฉะนั้นปีที่มันห้อยอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องย้ายมาอยู่กับเกนจิแปลว่าแม้อันใครๆเห็นไหมถ้าไม่รู้แก้อัดเนี่ย แปลไม่ถูกเลยบอกทำไมแม้มาแปลอยู่ตรงนี้ได้มันไม่เกี่ยวข้องมันไม่อยู่กับตัวมันเลยก็คือ แม้อันใครๆบางทีดูในแปลคาถาอย่างเดียวไม่รู้เรื่องแต่มาดูแก้อัดแก้อัดยังดูมองไม่ออกเลยจะแปลคาถาได้ไง แม้อันใครๆนัสกาไม่อาจ สังขาตุงเพื่ออันนับเพื่อนับเนี่ยจะเป็นตัวเปิดอิติที่อยู่ตรงนี้ อิมังอิมังตัวนี้อิมังอยู่ในพวกไวยากรณ์ใหญ่ที่เขาใช้เป็น ปัทมาวิภัตได้แต่อิมังที่เราท่องเนี่ยไม่มีตัวไหนที่เป็นปัทมาวิภัตเลยมีแต่ทุติยาอิมังก็ยกปุญญัง อิมังปุญญังอันว่าบุญนี้ส่วน เอตัง มีประมาณ เท่านี้แล้วก็อิติตาบอดปิดดังนี้ แล้วก็อิติที่คาถาเป็นตัวเปิดมาดังนี้ เดี๋ยวผมจะแปลแบบ อีกครั้งหนึ่ง บุญยังอันว่าบุญบุคคลสักของบุคคลปูเชียโตผู้บูชาอยู่บุคคลซึ่งบุคคลทั้งหลายปูชาละหี ผู้ควรเพื่อบูชาพุทเทจะคือซึ่งพระเจ้าทั้งหลายด้วย ยะทิสาวเกจะหรือว่าคือซึ่งพระสาวกทั้งหลายด้วยปปัญจสมติกันเต ผู้มีธรรมเหตุเนิ่นช้าอันก้าวล่วงแล้วด้วยดีตินะโสกะปริทเวผู้มีความโศกและความล่ำไรอันข้ามไปแล้ว บูชาเชปูเชโตผู้บูชาอยู่เตปูชาหะปุคเลซึ่งบุคคลผู้ควรเพื่อบูชาทั้งหลายเหล่านั้น ตาทิเสผู้เช่นนั้นนิพุเตผู้ดับแล้วหรือผู้ดับกิเลสแล้ว อกุปโต อกุโตพเยผู้มีภัยแต่ที่ไหนๆหาไม่ได้ เกนะจิปิแม้อันใครๆนาสกา ไม่อาจขาตุงเพื่อนับอิติว่าอิมังบุญยังอนุบุญนี้เอตังมีมาเท่านี้อิติ ดังนี้ แล้วก็สัมพันธ์ให้ด้วย ปุญญัง วุตกรรมะในสกา กิริยาบท กรรมวาจก เนาะเข้าข้างบนได้เลยปูชาและเห วิเศษณะของ ปุคเล ปุคเรอวุตกรรมะในปูชยโตปูชยโตวิเศษณะของปุครสะ ปุครสะสามีสัมมัทะในปุญญังตัวประธาน ต่อมาจะสองศัพท์ ปะทะสมุทเจถะเข้ากับพุทเท และ สาวเกพุทเทก็ดี สาวเกก็ดี วิเสสลาภีของปูชาและเหปุคเลวิเศษลาภีของสองตัวนี้ แล้วก็ยะทิศัพท์ตัวนี้เขามาแก้ว่าเป็นยะทิวาหรืออัตวาฉะนั้นยะทิศัพท์ตัวนี้ก็คือ อัปรนัย ยะทิศัพท์อัปรนัยที่แปลว่าหรือว่า แล้วก็ปะปัญจสมติกันเตก็ดีตินะโสกะปริทเวก็ดี อันนี้ให้เป็นวิเศษณะของพุทเทและสาวกีอันนี้ คือสองท่านนี้คือก้าวล่วงพวกนี้และข้ามพวกนี้ไปหมดแล้วก็คือปะปัญจสมติกันเตก็ดีตินะโสกะปริทเวก็ดีวิเศษณะของพุทเทและสาวกี แล้วก็เตก็ดี ตาทิเสก็ดี นิพุเตก็ดีอกุโตพเยก็ดีนี่วิเศษของปูชาละหะปุคเลนี้ ปูชาละหะปุคเลอวุตกรรมะในปูชยโตปูชโตก็เป็นวิเศษณะของบุคลสักคนนี้ แล้วก็นาสักก็ไปเสียท่าในสักกาสังขาตุงตุมัตสัมปทานะในสักกาอิมังก็ดีเอตังก็ดีวิสนะของปุญญังปุญญังลิงกทะ อิติศัพท์ตัวนี้ที่ตามบทขึ้นมานี่อาการะในสังขาตุงเป็นตัวบทเพื่อนับว่า ส่วนปีศัพท์ก็เป็นคาถากับเกณจิเกณจิอนะพิจกตาใน สักกาอิติศัพท์ก็สรุปในอิมาคาถา ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากนอกจากความยาก <laughs> เดี๋ยวถ้าขึ้นไปในประโยค4ก็จะได้แปล ไอ้คาถานี้อีกครั้งหนึ่งแล้วแก้อัดว่า มัน ยากอย่างไรแต่ประโยค3แปลแล้วมึน แปลเก่งนี้เสร็จคาถาแก้อัดนี้เสร็จก็ทำอย่างอื่นไม่ได้อีกแล้วมึนไปทั้งวันอย่าแปลมันเลยเอาแค่นี้พอ